สามหางไปจังสีจังเลขสามตัวแม่นี่เขาเจ้าไปตีแพร่ออก ไล่หลายๆตัวโลดตำจึงโลดเถอะดิแต่ว่าเขาเจ้าโทรมาหาแม่ว่าเอาไม้เลขบัญชีมาดูได้หน่อย50
อ๋อ แม่น
บาทก็สิส่งให้เด้อว่าสั่นเขาเจ้าว่าอุ้ยคือว่านักเลงแต่ว่า
แม่น
หัวโพดหัวเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะถ้าเลขพ่อปู่นำเนาะอัน FC เนาะถ้าเลขพ่อปู่เนาะเพิ่นกำลังอันคัดให้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเลขของคุณยายนางค่ะพี่น้อง สาวดำก็ยังบ่ทันได้เก่งคือกันล่ะค่ะ อันเบิ่งทรงก็สิเมื่อยแต่แม่มื้อนี้
ไผ
แม่นั่นแหละแม่นาง
เอาบ่ล่ะบ่ได้เมียบ่เมียจังไดขนย่างอยู่แต่เช้าๆพุ่น หัวก็แล้วปู่สันเขาแล้วก็ได้อันนั้นอยู่น้ำเพิ่นพุ่น
แม่น่ะย่างดูเด้
ย่างโพดย่างเดียวนะจะว่าบอกให้ปู่เอายามากินแนว เอา เด่น บน เด่น7รอง8ตัวเดียวกันแต่ว่ากลับ เด่น7รอง8ของแม่ เด่น 6เด่น6รอง7
เด่นหยัง ของปู่เด่นหยังแม่
นี่ของปูนะเด่น7รอง8ระวัง6ว่าท่าน นี่เราใหายมาสี่โตนี่มาซับกันเอาแล้วซับมาแล้วคือ560
ค่ะเบิ่งดูล่ะแม่ ใส่เบิ่งแหน่จ้ะอัน
560 517 814
อืม จ้ะ
อันนั้นของปูนะ
อันนี้ของอันปู่เด้อพี่น้อง
บาทนี้ก็ไปซับ
FC ค่ะ อันนี้ใบของปู่จ้ะอันนี้ใบของอันแม่นางเดี๋ยวสาวดำสิไปลอกใส่อันนั้น
แม่
ให้สิไปแยกให้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
งั้นมีเด็กโทรนำไปซื้อออกกัน เด็กโทรพระนำอยู่วัด
เรียกโทรพระ
ค่ะ
ขันหาบอโทรของยายบ่ติดก็โทรหาปู่หันประมาณนั้นน่ะนะ
ถ้าบ่ติดก็ติดอันนึงนะ รถคือแดดน้องมัน
เด็กมันหลังคา
แม่กั้นกล่องไว้ดีแล้วเนาะ
แดด จ้า
อันนี้เลขอันนี้อันเลขปูได้อค่ะพี่น้องเลขปู
อัน
ผู้เพิ่นสิจะพาเฮาสร้างอัน หม้องปฏิบัติธรรมนะคะ
อัน
ตั้งซื้อเป็นสำนักสงฆ์บ่ปู่หรือว่าหยัง
เฮ็ดเป็นสถานธรรม
สถานธรรม บ่แม่นสถานปฏิบัติธรรมเต็มที่ปู่
แต่ว่าเฮ็ดเป็นสถานธรรมไปก่อน
โอ้เฮ็ดเป็นสถานธรรมไว้ก่อน
เพราะว่าเบิ่งสถานการณ์
จ้ะ
ไปตามกาลเวลาคันเฮ็ดเป็นแต่พักสงฆ์ว่าซั่น
จะเบิ่ง
งั้นมันพระมากวนกันว่า
โอ้
ก็สิเบี่ยงเอาเป็นสถานธรรมไป นี่ยังสิไปยังค่อยๆพิจารณาทีหลัง
จ้ะ
ว่าคนเฮานี่
เฮาเริ่มไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
แต่ หนอนนั่นก็โดนไปยังเป็นปีกบินเป็นแมงวันใดเนาะ
โอ้จ้ะ
แต่มันบ่มีหนอนเป็นหนอนบ่มีปีกก็ยังเกิดปีกได้เนาะ
เฮาเริ่มไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ เฮาตั้งใจไว้ก่อนเฮาเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ไปติปู่ เริ่มแต่ศูนย์ก็หมายถึงศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งเนาะปู่เนาะ เบิ่งว่าเฮาสิไปได้ส่ำใดเนาะ ค่ะ ปู่แล้วก็เว้าถือเด้เนาะแม่เนาะ
ว่าคน มีน้ำใจส่ำใดมี
โอ้ยคน
จ้า
ศรัทธาจริงบ่
ธรรมดาเด้อปู่นี่
จ้ามีอัน
เฮ็ดจริงส่ำใดสัจจะแท้บ่จั่งซี้นะ
จ้าทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเนาะปู่เนาะ ค่ะ
คนเฮานี่ คันมีสัจจะมันก็เป็นไปได้หมดล่ะเฮ็ดหยังน่ะ
แม่นล่ะปู่
81 83 87
แม่นอีหลีล่ะปู่มัน
แนวเฮ็ดหยังมา เฮาคันตั้งที่พักสงฆ์ขึ้นไปก็ ต้อง ยากนำผู้ใหญ่ทางในพุ่นเอาไปมาวุ่นวายกันเหมือนสินะ
แม่ส่วนสิตั้งได้เด้เนาะปู่เนาะ
คันเฮาเฮ็ด
อันนั้นดิหั่นคันโอ้ยมันบ่เป็นท่าดอกเศร้าคือมันหลวงปอนล่ะ
สร้างบ่แล้วน่ะติปู่
คือหลวงปอสร้างมาแล้ว
ค่ะ ปัจจัยนี่ล่ะโลดแล้วปัจจัยนี่ล่ะเนาะแม่เนาะอันนี้
บ่แม่นเพราะว่าเราเพิ่นบ่ได้ไปเบิ่งทางในว่ามันเป็นจั่งใดหม้องนี้สิเฮ็ดศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นที่พักสงฆ์ประมาณนี้
อ๋อประมาณนั้นเนาะ
มันก็ได้บุญไหว้กันผู้ใหญ่ก็ว่าเอามันมากกับค่าน้ำค่า น้ำค่ากาแฟมันบ่
แม่นล่ะ
เขาบ่อยากจ่ายมันก็บ่ได้ดิแม่
แม่นล่ะแม่นอีหลีล่ะแม่นอีหลีก็จังว่านางยังว่า ขึ้นอยู่กับปัจจัยนำน่ะปู่ จ้าพี่น้องอันแคปเอาแคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อแคปหน้าจอนี่ใบของปู่จ้า จ้าแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อใบของพ่อปู่เพิ่นอันนี้ใบของอันคุณยายนาง เอาแคปไปจ้าแคปเด้อนี่ของคุณยายนางแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ไอ้เฮ็ดไอ้นั่นเด้อค่ะต้องมาอีก2เทื่อเพิ่นว่า
ก็สิตัดได้
เนาะ พอสิตัดได้อันนี้เริ่มแรกซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด้อค่ะเด้อพ่อปู่แล้วก็พิจารณาใส่กันเอาเด้อจ้า แล้วก็
สุขดีติ
โชคดีก็สิได้มาเฮ็ดสร้างบุญนำกัน มื้อนี้ก็ได้พ่อหลวงพ่อเลยว่าพ่อปู่ก็ดีแล้วค่ะสาวดำมาก็หายเมื่อยเลยเพราะว่า <laughs> โอ้ย ไอ้ว่ามันใกล้ๆแสดงว่าหลง
ลงไปใส่หั่น
บ่อนอันแม่คิดว่า มันบ่ไกลอะนะคิดว่ามัน20กิโลบัดนี้บ่แม่น มันคนละอันแล้วบัดใดอะ
อยู่ไสแท้บัดนี้นะ
ออกไปใส่บัดนี้
บ่ลูกอยู่อำเภอแวงน้อยพุ่นน่ะจ้ะ
เอาอำเภอแวงน้อย
ขอนแก่นบ่ปู่อันออกจากขอนแก่นไปบ้านลูกกัน150กิโล ลูกบ่ได้อยู่นี่เด้ปู่แต่ว่าลูกมาแต่มื้อลูกมาลูกต้องมานอนไอ้ที่ชัยวานก่อนนั่นนะปู่ ที่มาพักที่ไอ้โรงแรมชัยวานก่อน ลูกจังค่อยมานี่บัดนี้มื้ออื่นน่ะลูกมาฮ้องเพลงอัน ให้เจ๊แดง
เอาลูก
จ้า
เป็นนักร้องพร้อมมันเถอะ
หมามานำเลยบ่มามื้อนี้
มื้อนี้บ่เอามาเพราะว่าคันเอามาต้องติดเครื่องไว้ตลอดนั่นแม่
เอาตัว
เป็นนักร้องพร้อมมันเถอะ
ไว้เอาหมดซุอย่างเลย
<laughs> จ้าปู่ก็สิฮู้จักลูกอยู่ดอกคันฮู้จักชื่อ คันฮู้จักชื่อลูกก็ปู่ก็ต้องสิฮู้อยู่ละมั้งเนาะปู่เนาะ
ถ้าร้องเพลง
แม่นางบ่ได้บอกบ่ อ๋อบังอา
เราก็เว้าอยู่นั่นล่ะแต่ว่าหั้งบ่ทันเว้าละเอียดเราเว้าให้ฟังคร่าวๆอยู่นั่นล่ะ
จ้า อ๋อจ้า <laughs> หั่นล่ะ
บางข่อยหลวงปู่ชอบร้องเพลงคนเศร้าๆมาร้องให้ฟังอยู่
<laughs>
ร้องให้เขายิ้มมาซื่อดอก
แต่แม่นร้องให้เขายิ้มนะปู่เนาะ เป็นนักแสดงก็ต้องเฮ็ดจั่งใดไอ้ เขาสิได้ ยิ้มได้หัวแหล้วปู่
อกหักมาตั้งหัวมันเถอะคนรักคนเดียวยิ้มเหมือนกันเนาะ
ตัว
<laughs>
อกหักมาเด้
ค่ะ อกหักเลยสิปู่เกิดมาเป็นคนก็ต้องมีอกหักอยู่แล้วนะปู่เนาะ
ทุกคนล่ะมันกินมาแบบใดหั่นล่ะอย่าสิไปโง่หลายผูกคอตายง่ายมันโง่โพดเนาะ
ซุ่มหมู่ผูกคอตายเบิดผิดหวัง
โง่โพด อย่าฟ้าวอยากตายได้เถอะมันไปเล่นหลุนก่อนเนาะเสียเนาะ
<laughs> มันบ่ได้อันไอ้เกิดได้มาได้ง่ายๆเนาะปู่ ค่ะ พี่น้องอันนี้เป็นใบของปู่เด้อจ้านางสิให้เบิ่งเพราะว่านางก็ตั้งกล้องบ่ทันได้นั่นยิ้มยับยิ้มยับเดี๋ยวนางสิไปจดใส่ใบอีกเทื่อนึง
เอออันนั้นจังค่อยทายมาอีก
จ้าบัดบอก FC เนาะค่ะเนาะว่าเดี๋ยวเย็นจิตสิไป
เออ เย็นเจ็ดที่ไปทายไม่ให้ทายใหญ่ๆให้เห็นว่าซั่น
บะ มันอาจารย์นางสิไปเขียนให้นะไปเขียนให้ตัวบักใหญ่นี่นะ
อืม
อาจารย์ <laughs> มื้อนี้ได้อันไอ้ ข้าวมาฝากน้องหมา
อืม
เพราะว่าสาวดำก็เลี้ยงหมาคือกันมื้อวานนี้ปู่อันหมาอันตัวใหญ่ๆนั่นงูเห่าเป่าตา
อืม
วันนี้อันคนใจร้ายอันเอาเงาะใส่ถุงปุ๋ยมาถิ่ม
เออ
ลูกก็โอ๊ยลูกใจหักเลยแล้วก็ เอาเขามารักษา
อืม
ก็ฮ้องหมดคืนเพราะว่ามันเข้าปอดเขาหยังแล้วนะ
ปวด อืม
นั่งเขาเอามาเอาเช็ดเอาผ้าชุบน้ำเช็ด ขี้หูขี้ตาให้หมาเป็นสาวแล้วนี่ล่ะแม่
อืมอืม
มานี่ ก็ฮู้เราเว้าฮู้เรื่องนำว่าถ้ามีบุญวาสนาต่อกันกับแม่เอามารักสมรักษาแล้วก็ให้หายเด้อลูกเอ้ยซั่นดอกแม่ก็บ่ได้อยู่เด้สิไป เฮ็ดงานสิไป หาแม่นางนะระวังสิเนาะ
ไผเบิ่งให้เจ้าหั่นเดียวนี่
บ่มีอยู่ผู้เดียว
เอาอยู่ผู้เดียวสิกินจั่งไดซั่น
บาดบ่บัดนี้
มาน่ะแม่
บ่อันเราบ่ดีขึ้นเพราะว่ามันลงปอดแล้วอันผู้ อีกคนหนึ่งเพิ่นมาเบิ่งซอยเพิ่นบอกว่าโอ้ยอันงูเห่าเป่าตาเราตัวนี้
อืม
บัดนี้มันไอ้ มันนั่นคือก่อนนางสิไปเห็นมันฝนตกมาล่ะ
อืม
ฝนตกนางออกไปตลาดก็เห็นฝนตกกันเปียกแล้วก็คิดว่า ย่านรถชนแล้วนางก็มาเอาเราลากเรามาไว้ ฝั่ง
ฟังทางทางบุญ
ขึ้นฝั่ง จ้าขึ้นฝั่ง บัดนี้บัดมือรุ่นมา
บ่ฮู้จักว่างูกัด
บัดนี้ฝนก็ตกอีกเด้อหลวงพ่อตกหมดคืนแล้วก็ตกหมดวัน
อืม
อืม
มือใหม่มานั่งก็ไปเห็นอีกเงาะสั่นจนสิบ่ไหวแล้วก็เลยจ้างคนมาหอบเอาไปไว้ใต้เล้าเขา
อืมอืม เอาซอยไปตาม
จ้ะแล้วก็เลี้ยงแล้วก็เบิ่งอย่างดีเรากินข้าวบ่ได้นั่งก็ต้มข้าวต้ม
สภาพละ แล้วบ่ว่ามันก็สิย่างซั่นล่ะ
พอต้มข้าวเย็นๆแล้วก็มาใส่อันเนี้ย
อืม
แล้วก็ไปกรอกให้เพิ่นกิน เพิ่นก็ได้กินได้น้อยนึงเพิ่นก็มือส่งมือตาขึ้นมาเหลียวเบิ่งเฮานะ
เออ
สุดท้ายงอกก็บ่ยังเพราะว่ามันนั่น มัน 3-4มื้อแล้วจ้ะ
เต็มที่แล้ว
ก็เลยเสียก็เลยจ้า
โอ้ยเนาะ เขาไปฟังให้
งเขาเอาไปฝังให้1,000 ไปฟังให้แต่ว่าเราก็ยังโชคดีที่พ่อนั่นแม่นะ
แมนแมนแมน
เนาะแม่เนาะเราโชคดีที่พ่อแม่คันว่าซั่นเราก็สิตายข้างถนนพุ่นแล้ว
ขะสั้น แมนขะสั้นกระต่ายข้างถนนจักแมงวันแล้ว
เอาพ่อปู่ หลวงปู่เพิ่นสิไปแล้วบ่
บ่ละ เอาหดเอาห่ม
เออ เที่ยวรถเพิ่นน่ะแม่ รถเขาห่มเนาะ
เอารถของ
จ้ะตัวเลขมีตัวใดคือกันแน่ล่ะแม่แม่เบิ่งนี่
เดี๋ยวเหมียว เดี๋ยวเหมียว ไปแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปตากกันเดี๋ยวตาเดี๋ยว โอ้ย
<laughs>
ถึงไหนเนาะลูกเต้า เดี๋ยวเหมียว มาเอาโทรศัพท์ไปตาตา
ค่ะ มีตัวใดคือกันล่ะแม่มาเบิ่งเด้อบัดนี้ มีตัวของอันปู่นั่น สวัสดีจ้ามาแต่ไสเนาะค่ะ มาหา โอ้ไอ้ช่องใด โอ้มาหาเพิ่นต่างหากโอ้จ้ะ <laughs> จ้ะ
เอา มึงเบาให้รู้เรื่องมึงเบาไปน้ำตาสันอยู่นั่น มึงตัวแห้งเบายากสร้างยากมันเด็กน้อยแท้
<laughs>
เท่าแห้งเบายากตัวมึง
จ้ะแม่อันของแม่กับของปู่ตัวมีตัวใดคือกันล่ะแม่บัดนี้ตัวใดอัน แม่ว่านั่นเพิ่นมีตัวใดแน่คือกันแม่
อิหยังอีกมัน
<laughs>
โอ้ย ก๋วยเตี๋ยววันหน้าศูนย์เนี่ย
อันน่ะใดแม่อันใดแม่ว่าอันของปู่ที่คือ ที่มาตรงกันกับของแม่
มีตัวนึงเอาไปหอยว่าเอาไปในตู้ไว้บ่ท่านได้กินหรอกอิ่มอยู่ นี่อยู่37 037 บน
เอาอันนี้ไปปลูกเอารักษาเอาเนี่ย ครับอัน มันมีอยู่บ่
นี่ 0037 คือนะ
มี 037ที่คือกันอืมจ้ะ
นี่มี 037
เนี่ยนั่นแหละรถ
จ้ะ
เอาให้แม่ออกกันเบี้ย
037 สูเว
เบี้ยนึงแล้วแต่สิเอา จักอยู่ตัว
นี่เนาะแม่เนาะมี037ตัวที่คือกัน
แมน037
โอ้ยตากแดดมาหันเบิ่ง
537บ่เป็น537อันนี้มันมี
แล้วเช้าแล้ว
037มี368
68ของปู่มีหยัง
367มันมีคืออยู่แค่ตัวเดียวนี่ไหม
โอ้037 มีแต่37เนาะ
นี่ 37 แมนของปูมี37มีเพิ่นได้เลขตัวเดียว
0บ่มีข องปู่
เพิ่นได้เลขสองตัวเพิ่นได้เลขสองตัวเพิ่นบ่มีสามหลัก
ของเพิ่นตัวเดียว
คันสามหลักเพิ่นเอา1ใส่4ซะนี่
อ๋อ จ้ะบัดนี้สองตัวเพิ่นมี90กับ15ติแม่
จ้า
งวดนี้นะ
ตัวกันไว้ตัวกัน
แล้วตัวเต็งเพิ่นได้บัดนี้
ตัวเต็งก็นี่แล้วนี่
โอ้37นี่เพิ่นวงกลมไว้นี่
แมน
ของแม่มีบ่37บัดนี้
มีนี่
โอ
37 แต่ว่าแม่เป็นเลขสามตัว
้ เป็นเลข3ตัวเนาะ
มันเลขวันอังคารมันแม่ว่ามันสิมาอยู่ทางหน้าปู่ว่ามันสิอยู่นี่มันก็สิต้องอยู่นี่ตัวนี้บ่ได้กลับดิเลข
อืม
บ่ได้กลับดิ
เลขบ่ได้กลับเนาะ
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูน้ำแข็งนะอยู่หันบ่ย้ายกันย่าน่ะ
<laughs> จะมันยากดิ
ยากโอ้ยากแท้ดิยากยาก นี่ในปูก็มีเจ็ด
จ้า
มีเจ็ด มีหกมีแปดมีห้านี่เลขเพิ่นโตรักมาให้
จ้า
เลขรักมาให้เฮาก็แปดเฮาก็มาติดตัวนี้เด้นี่เด้
จ้า
เฮาน่ะ
ไปติดตัวพุ่น
แม่น
โอ้ของปู่ก็มีแปดคือกัน
มีแปด แปดหก
อยู่ไกลคนมาตายหรอก
แปดหก
ไกลคนมาเนี่ย
มัน86 57ของแม่นะ57นี่57
อืม
อันนี้ไปปลูกร่องมันแฮมันยัง
75
อ๋อ
รักษาเอาให้ไปกินน้ำนะ
ของแม่ก็มี67มี 65 68ติแม่
อืม อืม จ้า69
เก้าบัดนี้ของปู่มีอั่น มี37 38 39
อืม
อืม
เราหาใส่
เอาก็หา
หากับหกใส่
เด็กก็เอาหากับหกใส่แล้วหั่นเดะนี่นะมัน
มันสิใส่สามตัวนะวะ
เป็น 57เออ ห้ากับหก
ก็จับคู่อยู่หรอก
639โอ้637แปลงสั่นบ่ปู637เพราะว่าเลขตัวนี้มันเลขวันอยู่แล้ววันอังคาร37
อืม
โอ้ยมัน
มันเด็กพันนกไม่ออกคำหกเออสามสามหาสามเออ37
อันนั้นแล้วล่ะ
38เลขนิมิตหรอก
นี่เอาสามตัวนี่เอาสามตัวนี่ใส่เอาหกใส่นี่โลด
อืม
637ไหมนะ
ใส่ใส่
อ๋อ
ใส่รถมักทั้งไหนก็เอาใส่รถ
6 6 3 7
เพราะว่าสามนี่มันมาอยู่แล้วมันเลขวันอังคาร
อืมคือคัน
จังสี่ละมาจู่โจม
ของแม่เด่นหยังเด่นสามบ่
อันหกเท่านี้นี่
แม่คือเด่นหกจังน่ะของแม่เด่นหก
เด่นหกร่องเจ็ดที
ของปู่มีหยังนั่นปู่
ตัวเด่นนั่นเป็นตัวรองของเล่าของผู้เป็นตัวเด่นเจ็ดนะ
อืม อืมอืม
อ๋อจ้ะเป็นตัวรองเอากระเท่าว่าคือกันแล้ว เด่นของปู่เด่นเจ็ดกับอันรองแปด
อ่าอ่า
ระวังหกสิมา
อ่า
แมน
ของแม่นางก็หกก็มีเจ็ดก็มีโอเคก็อันเดียวกันซั่น
ก็อันเดียวกันคือกันแต่ว่าเฮาสิจับ
อืม
มันซับกันเลย
คู่ถือคือบ่ประมาณนั้นนะ
จ้าแม่นแม่น
บัดนี้ข่อยสิยังสิวิจารณ์วิเคราะห์อีกใส่ของข่อยอีกเทื่อนึงดิ
แม่น แม่น
ก็ข่อยสิบอกว่าโค้งสุดท้ายนะ
โค้งสุดท้ายติ
จ้า
จ้า
ตัว
โค้งสุดท้ายพุ่นละเนาะ
เว้าพื้นน่ะของปู่เขาก็ได้มาจากไปไสแล้วบูโทรหากันจนค่ำจนมืดอันผู้นั้นก็เจิญมาประท่านมาผู้สิมาเบิ่งงานน่ะ
<laughs> เออ
ว่าไปอันบ้านหยังก่อไปบ้าน
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามื้อนี้สิได้ไปนั่นก็ขอถวายปัจจัยปู่จักหน่อยค่ะ
น้ำรอด
โอ้
เออค่า
ปู่
ยดีแล้วแม่ว่าขนาดมันรถ
น้ำมันรถ
จ้า
ค่าน้ำมันรถปูเท่านั้นล่ะ
น้ำกระทันก็ดีแล้วนะโอ้ย
โอ้ยเมื่อยเด้
จ้าก็ตอบปัญหาแม่ แม่นำลูกกันบ่ได้ซื้อกันอันลูกไปใส่ตั้งแต่ลอตเตอรี่06มักแฮง จ้าก็เลยว่าบอกกับแม่นางว่างวดนี้ล่ะจั่งค่อยสิอันซื้อซะซั่นดอก แม่เด้อน้ำใจแม่
สาธุเจริญเจริญอันนั้นค่าน้ำมันปู
โชคดีมีไส้แค่ขอดปลอดภัยเนาะ
จ้าปู่
เงินในน้องท่องแม่ปัญญาไรเขาเด้อ
ค่ะสาธุสาธุสาธุจ้า
อันจังซี่ไม่ออกนิมิตนะ ไปอยู่หนองคายวันนี้นิมิตนะ
อืม